อ่ะ ล่าสุดที่เราพูดกันไปก็คือเรื่องรูปร่างถูกไหมเขียนโครงสร้างเสร็จแล้วเราก็มาถึงรูปร่างคราวนี้จากรูปร่างเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องขั้ว อ่าเรื่องขั้วของ ของสารแต่ละชนิด อ่ะตัวอย่างสารที่มีขั้วมีใครพอจะรู้จักไหมว่าขั้วมันคืออะไร
นำไฟฟ้า
อ่าจริงๆเนี่ย
ทำปฏิกิริยากับสารอื่นได้
ขั้วจริงๆขั้วมันคือความแตกต่างของประจุบวกกับประจุลบ ซึ่งไอความแตกต่างของประจุบวกประจุลบเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าหนึ่งเหมือนที่เพื่อนบอกเมื่อกี้เลยก็คือนำไฟฟ้า สองมันจะทำให้เกิดว่าเฮ้ยไอสารนี้เดือดง่ายสารนี้เดือดยาก อ่าอ่ะให้นึกภาพง่ายๆน้ำเดือดที่กี่องศา
หกสิบ
ร้อย
น้ำเดือดที่ ร้อยองศาคำถามคือแล้วแอลกอฮอล์ล่ะเดือดที่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบป่ะ
เท่าไหร่วะ
ฮะ
แอลกอฮอล์
สี่สิบดีกรี
แอลกอฮอล์
สี่สิบองศา
เดือดเดือดที่เท่าไหร่
สี่สิบดีกรีไง
ห้าสิบ ร้อย
พัน
เราคิดว่ามากหรือน้อยกว่าร้อย
มาก
มาก
มากกว่า
มากกว่า
ทำไมล่ะ
ไม่รู้
เพราะว่ามัน
อันนี้ไม่
เหมือนมันจะมี น้อยกว่า น้อยกว่า
อ่า
เพราะว่า
อันนี้คือหนึ่ง
โมเลกุลโมเลกุลของมันมันต่างกัน
โมเลกุลมันต่างกันอันนี้คือในกรณีที่เรารู้จักโมเลกุลถูกไหมแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนมาก่อนเลยเฮ้ยเราไม่รู้รูปร่างหน้าตามันเราก็เดายากว่ามันจะมากหรือมันจะน้อยกว่าร้อยอ่ะสอง น้ำมันล่ะ เดือดมากหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อย
มาก
น้อย
มาก
มากน้อยกว่าน้อยกว่า
เอ้ยน้อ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 ย
เพราะอะไร
เห็นเห็นเห็น
ไม่ว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเพราะอะไร
เปิดไฟแป๊บเดียวมันมันเดือดแล้วไง
เออ
ใครทำอะไรวะ
แต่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 
อ่ะ เราลองมาดูกันดีกว่าว่า
สุดยอดขั้นเทพ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องขั้วอย่างเดียวมันมีเรื่องขนาดตัวของมันด้วย ถ้าตัวที่ถ้าตัวมันใหญ่มันก็เดือดยากถ้าตัวมันเบามันก็เดือดง่าย อ่ะเรามาดูเรื่องขั้วกันก่อนดีกว่าอย่างที่ครูบอกว่าเรื่องขั้วเนี่ยเราพูดถึง ประจุบวกกับประจุลบ เพราะฉะนั้นครูเคยบอกไปแล้วว่า
เป็นไง
แล้วเรามาดูแต่ละตัวกัน สมมุติ ไฮโดรเจน กับ คลอรีน ตัวไหน อี เอ็น สูงกว่า
คลอรีน
ครับ
เรามาทำพันธะก่อน ไฮโดรเจนมี หนึ่งคลอรีนมี
หกเอ้ยเจ็ดวะ
เจ็ด
สี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเป็นอย่างนี้ถูกไหมแล้วลองดูครูวางอิเล็กตรอนเอาไว้ระหว่างไฮโดรเจนกับคลอรีน
กูไม่รู้เพื่อน
ถูกไหม ครูวางอิเล็กตรอนเอาไว้ตรงกลางระหว่างไฮโดรเจนกับคลอรีนคำถาม ระหว่างไฮโดรเจนกับคลอรีนตัวไหนดึงอิเล็กตรอนได้เก่งกว่ากัน
ซี แอล
เพราะ
ใกล้เป็นใกล้ครบแบบ
อ่าถูกไหมจากค่า อี เอ็น หมู่เจ็ดเนี่ยมีจะมีค่า อี เอ็น สูงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเราจะเห็นว่าคลอรีนเนี่ยดึงอิเล็กตรอนได้ดีกว่าไฮโดรเจนดังนั้นอิเล็กตรอนมันจะอยู่ตรงกลางได้ไหม
หมายถึงว่าอะไรนะจ๊ะ
อิเล็กตรอนมันจะอยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้พอดีเป๊ะได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เพราะว่าคลอรีนมันดึงดีกว่า มันก็ต้องมา อยู่
คอ
ใกล้คลอรีนมากกว่าอ้าวคราวนี้พออิเล็กตรอนเดิมที่มันควรจะต้องอยู่ตรงกลางเนี่ยมันมาอยู่ใกล้คลอรีนมากกว่าแสดงว่า แสดงว่าฝั่งไหนเป็นบวกฝั่งไหนเป็นลบ
ซี แอล เป็น บวกวะ ลบ
ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนดูนะความหนาแน่นของอิเล็กตรอน
อ๋อ ซี แอล เป็นลบ
มันจะเป็นแบบนี้
แล้วมันจะดู
เราดูตรงนี้ออกไหม ไอ้สีแดงๆเนี่ยคือจำนวนอิเล็กตรอนตรงนี้จะมีน้อยฝั่งนี้จะมีมากเพราะฉะนั้นฝั่งไหนจะเป็นลบฝั่งไหนจะเป็นบวก
อ่า ซี แอล เป็นลบ
ซี แอล ก็ต้องเป็นลบดังนั้นอีกฝั่งก็จะเป็นบวก
บวก น้อยกว่า
ใช่ไหมแล้วเรานึกภาพตามแล้วกัน พอเป็นลบเป็นบวกแบบนี้ให้นึกภาพเหมือน
ดูด
ให้นึกภาพเหมือนแม่เหล็ก นึกภาพเหมือนแม่เหล็กเวลาเราเอาแม่เหล็กหลายๆก้อนเทลงไปที่เดียวกันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
มันจะดูดติดกันถูกไหมก็คือฝั่งบวกจะไปดูดกับฝั่งลบฝั่งลบก็จะไปดูดกับฝั่งบวก ในทางกลับกันถ้าตัวที่ไม่มีขั้วเช่น ซี แอล กับ ซี แอล ตัวไหนดึงอิเล็กตรอนดีกว่ากัน
เท่ากัน
ดึงเท่ากัน ถูกไหมพอดึงเท่ากันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีขั้ว
อิเล็กตรอนก็กระจาย
แตก
ทั่วทั่ว พอกระจายทั่วทั่วปุ๊บมีบวกมีลบไหม
ไม่ไม่
ไม่มีให้นึกภาพเหมือนเป็นแท่งเหล็ก เรานึกภาพตามเวลาพอแท่งเหล็กอะเวลาพอเราไปโยนโยนแท่งเหล็กเอาไว้ด้วยกันอะมันจะติดกันไหม
ไม่
ถูกไหมมันก็ไม่ติดกัน
มีขั้วใช่ป่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ดูว่ามีขั้วกับไม่มีขั้วคราวนี้เราอันนี้ปกติ เป็นเส้นตรงอันนี้คือรูปร่างเส้นตรงดูง่าย คำถาม ครูยกตัวอย่างน้ำมีรูปร่างเป็น
ของเหลว
รูปร่างรูปร่าง
มีรูปร่าง รูปร่าง เอ่อมุมอิสระ
น้ำ
เอช ทู โอ
มุม
ตรงไอ้เหี้ยอะไรวะมุมเดิม
มุมงอ
มุมงอถูกไหมน้ำเป็นมุมงอ รูปร่างเป็น
อ๋อ
อย่างนี้อ่ะสมมุติก่อน สมมุติ ถ้าน้ำเป็นปกติอ่ะอันนี้คือน้ำแบบปกติ
เป็น
ถ้าเป็นเส้นตรงอ่ะเราลองดูซิ ระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจน ตัวอิเล็กตรอนวิ่งเข้าหาตัวไหน
เจน
ระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจน อิเล็กตรอนวิ่งเข้าหาตัวไหน
เจน
ถูกไหมออกซิเจน อี เอ็น สูง ดังนั้นอิเล็กตรอนก็วิ่งเห็นไหมเห็นหัวไหมหัววิ่งไปทางนี้ แล้วจากนี้ล่ะ
ก็วิ่งเข้าเหมือนกัน
ก็วิ่งเข้ามาทางนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้สองอันเนี้ย ฟังดีๆนะ ไฮโดรเจนกับออกซิเจน ฝั่งนี้ก็ไฮโดรเจนออกซิเจน แรงเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากัน
ทิศทางเป็นยังไง
สวนกัน
ไม่ได้ด้วยกัน
ตรงกันข้าม เกิดอะไรขึ้น
หักล้าง
หักล้างกันหมด โอเคไหมหมายถึงว่าดึงแรงเท่ากันแต่ดึงคนละทิศกัน มันก็หักล้างกันหมดโอเคไหมอ่ะในทางกลับกันสมมุติสมมุติ อันนี้ตัวนี้ไม่มีอยู่จริงนะครูแค่สมมุติให้เราฟังเฉยๆอ่ะตัวนี้กับ
อืมมันไม่มีอยู่จริงมีแต่ในเทพนิยาย
อ่ะ
เป็น
เราไฮโดรเจนกับออกซิเจนเนี่ยแน่นอนออกซิเจนมันดึงอิเล็กตรอน แล้วระหว่างออกซิเจนกับโบรมีนล่ะ ตัวไหนดึงอิเล็กตรอน
โบมีน
อ่าเจนออกซิเจน
โบมีนอยู่อะไร
โบมีไอโบมีมันอยู่
จำจำห้าทหารเสือได้ไหม
ไม่ได้
F
เปิด
F
ไม่รู้อะ
ลองลงมาลองจาก F คือ
จำได้แค่
อ่าอ่าถูกแล้ว
อะไรวะ N
อี เอ็น สูงสุดอะ top five อะ F
H P อะไรวะ อยู่แถวเนี้ยแต่มันอยู่แถวหมู่เจ็ดหมู่หกอะตรงนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่รู้ว่าหมู่อะไร
ก็อ่ะถ้าสมมุติ
นึกไม่ออก
เราลองดู ถ้าสมมุติว่าเราเปิดตารางธาตุ
เข้ามาเลย
อ๋อนี่ไง F O C L N
อ่านี่ไง F ลองลงมาเนี่ยไม่ ซี แอล ก็ต้องเป็น O แน่นอน ตัวไหนมากกว่า
โอ
เออ ก็จะเป็น F O
C L N
C L N B R สรุป
B
O กับ B R ตัวไหน E N สูงกว่า
โอ
O สูงกว่า แสดงว่าตัวไหนดึง
โอดึง
O ดึง
โอ โอดึงโอ
ไม่แต่กูยิงไม่โดน
ประเด็นอยู่ตรงนี้ ครูวัดเป็นตัวเลขให้เราเลยนะ O ดึงจาก H ด้วยแรง สิบ เราว่า O มันจะดึงจาก บี อาร์ ด้วยแรงเท่าไหร่
น้อย
ต้องน้อยกว่าถูกไหม
นี่มันดึงสู้ไง
ถูกไหมเพราะว่าเออเยี่ยม เพราะ บี อาร์ มันดึงสู้ แรงมันอาจจะแค่ สามก็ได้ เนื้อออกไหม เพราะฉะนั้นคำถามคือไอ้สองตัวเนี้ยหักล้างกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ดังนั้นพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บขั้วไปทางไหน
เอส เฮ้ย
ขั้วไปทางซ้ายขวาบนล่าง
ไปทางขวา
ซ้าย
ขวา
เนี่ยถูกนะแรงวิ่งไปทาง O เนี่ยสิบวิ่งสวนมาอีกสามเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งไป
สอง
ขวา
ทาง
ขวา
ขวาเท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด เจ็ด
เห็นไหมดังนั้นถามว่าตัวนี้มีขั้วไหม
ตอบถูก
ตัวนี้มีขั้วไหม
มี
มีขั้วโอเคไหมถ้ามันไม่ได้หักล้างกันหมดแสดงว่ามีขั้ว
อ๋อ
อ่ะคราวนี้มาดูตัวปกติละ ใช้ตัวนี้ตัวที่เราคุ้นชินกับมันมากที่สุดคือ
เย็น
น้ำไง
โลนแพร์ มุมเดียวนี่ว่า
ตัวนี้ น้ำรูปร่างเป็น
มุมงอ
มุมงอถูกไหมไอ้ข้างบนเราไม่สนอยู่แล้วข้างบนไม่เกี่ยวมาเราลองมาดูกันระหว่าง O กับ H ตัวไหนดึง
ฝั่งโอ
โอหนึ่ง
O ดึง ตัวนี้ก็ O ดึง เราว่าสองอันนี้หักล้างกันได้ไหม
ไม่ได้
ก็ได้นะ
อ่ะครูถามสรุปก่อนเลยเผื่อใครรู้เราว่าสุดท้ายบทสรุปแล้วเนี่ยทิศหนึ่ง น้ำมีขั้วไหม
มี
มีสองขั้วไปทางไหน
ข้างบน
ทำไมล่ะ
วันนั้นเห็นอาจารย์วาดแบบๆอาจารย์ทำทำทำให้แบบอย่างนี้
ทำไมมันถึงไปข้างบนล่ะทั้งนั้น
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันก็พุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้อันนี้เป็นฟิสิกส์ละ การแตกโมเมนตัม
ใช่ ทานแตกแรงให้ดูอะไรมุมใกล้มุมไกลอะไร
อ่ะ
ผู้ชายหนี
ให้อันนี้อันนี้จริงๆจริงๆเราไม่ต้องคำนวณก็ได้เราแค่นึกภาพง่ายๆว่าเฮ้ยไอแรงสองแรงดูแรงสองแรงมันวิ่งขึ้นไปทางเนี้ยเราคิดว่ามันหักล้างกันหมดไหมล่ะ
ไม่หมด
ถูกไหมสมมติว่ารถสองคันอ่ะนึกภาพตามรถสองคันวิ่งมาชนกันอย่างเงี้ยมันหยุดได้ไหมล่ะคือถ้ารถสองคันวิ่งเร็วเท่ากัน หนักเท่ากันชนกันมันหยุด ถึงพังก็หยุดถูกไหม
อันนี้เฉียวนะ
อ่านึกภาพตาม อย่างเงี้ย รถกระบะ รถกระบะวิ่งมารถกระบะวิ่งมา รถกระบะรุ่นเดียวกันเลยขับเร็วเท่ากันเลยชนกันเป็นยังไง
ระเบิด นิ่ง
หยุด
นิ่ง
ถูกไหมในทางกลับกันสิบล้อ กระบะ
กระเด็น
วิ่งดูนะนี่สิบล้อนี่กระบะวิ่งมาเกิดอะไรขึ้น
สิบล้อปิวสิบล้อปิว
ตายคนขับตาย คนขับตาย
อ่ามันจะไปทางไหน
สิบล้อไปต่อ
ไปทางกระบะสิ
มันจะอยู่ตรงกลางไหม
ไม่
ไม่ไม่ไม่
สิบล้อมันก็ต้องดันไปถูกไหม
สิบล้อไปต่อ
อันนี้หักล้างกันไม่หมดโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราลองนึกภาพตาม
กูสงสารคนขับเลย
ถามว่าแรงเส้นสองเส้นนี้แรงเท่ากันไหม
เท่ากัน
แรงเท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นสองอันนี้ชนกันปุ๊บมันจะต้อง
ขึ้นข้างบน
ขึ้นบน ถูกไหม
ถูก
อ่ะ ตัวถัดไป สิ่งที่อยากให้เรามารู้คืออ่ะตัวนี้ B F สาม รูปร่างเป็นอะไร
บี เอฟ เป็น boyfriend เหรอจ๊ะ
B หมู่ไหน
บีหมู่
อ่า
หมู่อะไรวะ
B หมู่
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 สามสาม
หมู่สาม
สาม
ไอ้โคตรเก่งเลยเนี่ยได้สองตอน
แสดงว่าฟังดีๆนะ B หมู่สาม
โคตรเก่ง
มีตัวมาเอาอิเล็กตรอนกี่ตัว
อ่า
ห้าตัว
มีตัวมารับอิเล็กตรอนกี่ตัว
ห้าตัว
สามนี่ก็ F สามตัว
สามนี่หว่า
ก็ B อันเนี้ย B อยู่ตรงกลาง
มึงรู้คำตอบไหมสัตว์มึงเอาห้ามาจากไหนก่อนมึงก็รู้ตอบไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม นี่ แล้วมีอิเล็กตรอนสาม
ครับ
F
เจ็ด
หมู่เจ็ดต้องการอิเล็กตรอน
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวและ
หนึ่ง
F มีกี่ตัว
สามตัวพอดี
เอาหมดไหม
หมด
หมด
หมดถูกไหมแสดงว่า ตัวนี้รูปร่างเป็นอะไร
สามเหลี่ยมแบนราบ
เยี่ยมถูกไหมเพราะว่านี่ไงมีสามแขน โลนแพรไม่เหลือ ก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมแบนราบดังนั้นเราก็จะเขียนรูปร่างได้ว่า B F F แล้วก็ F คำถามตัวนี้มีขั้วไหม
ไม่มี
อ่าก่อนดูว่ามีขั้วไหม ระหว่าง B กับ F อิเล็กตรอนไปทางไหน
ไปทาง F
F ถูกไหม แล้วตัวนี้ล่ะ
F ทั้งหมดเลย
F แล้วก็ F เฮ้ยโสมีของอยู่ตรงกลางเราดึงจากสามทิศ
มันไม่มี
หักล้างกันหมดไหม
หาล้างมันหมดเลย
หักล้างกันหมดถูกไหมแสดงว่าตัวนี้มีขั้วไหม
ไม่มี
เยี่ยม เห็นไหม ดูง่ายไหม
ง่าย
ง่าย
ดูง่าย เวลาพอเราดูอย่างเนี้ยมันดูไม่ยากหรอกปัญหามันจะมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆดูไป
ความจริงเลย
ดูตัวแรกก่อน C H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  ดูจากตัวนี้ไม่มีโลนแพรรูปร่างเป็นอะไร
สี่เหลี่ยม
ทรงสีหน้า
ตบมือ เห็นไหมเป็นทรงสี่หน้า คราวนี้ ดูนะเขียนแบบนี้นะ มีขั้วไหม ดูจากนี้ก่อนถ้าเป็นแบบนี้เลยเนี่ยครูเขียนอย่างนี้มีขั้วไหม
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอ้ว
ก็ดึง ดึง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 แรงเท่ากันสี่ทิศไม่มีขั้วถูกไหม
ครับ
ปัญหามันคือตรงนี้
แต่พอไปสามมิติ
สมมุติว่าครูเปลี่ยน สมมุติว่าครูเปลี่ยนเป็น C C L H H แล้วก็ C L คำถามคือไปทีละอันเนาะ C กับ C L ตัวไหนดึง
ซี แอล
C
C L ดึงก็ลูกศรไปทาง
L
C L ตัวนี้ก็ต้องมาทาง C L
C L
C กับ H ตัวไหนดึง
C
C ดึง หักล้างกันหมดไหม
หาไม่หมด
ไม่หมด
ฟังดีนะหักล้างกันหมดใช่ไหมแสดงว่าตัวนี้มีขั้วไหม
ไม่มี
มี
มี
ไม่มี
เอาใหม่ หักล้างกันหมดไหม
ไม่หมด
หมด
ก็ดูง่ายๆ อันไหนตรงข้ามกันสองตัวนี้ตรงข้ามกันถูกไหม
ครับ
แรงเท่ากันไหม
เท่ากัน
เพราะมันคือ H กับ H มา C ถูกไหม
อ๋อ
ไอ้สองอันนี้เท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็
หักล้าง
หักล้างกันหมด ดังนั้นตัวนี้มีขั้วไหม
ไม่มี
ไม่มีขั้ว ถ้าเราทำบนกระดานอ่ะ ไม่ต้องรู้รูปร่าง เราทำแบบนี้ยังไงก็ไม่มีขั้วถูกไหม แต่แกนึกภาพตาม
อ่า ครับ
มีอ่ะปากกา คราวนี้
นะนะ
เวลาพอเราเอาตัวนี้ ดูดีนะ เวลาพอเราเอาตัวนี้มาทำเป็นสามมิติ ไอ้ปากกาตรงนี้นะ ดูนะ ปากกานี่คือไฮโดรเจน
ครับ
ไอ้ปากกาไว้บอร์ด อันนี้คือคลอรีน
อะไร
เราจะจัดยังไงอ่ะ
อืม
รูปร่างเป็น
ตรงสีหน้า
ทรงสีหน้ามันก็ต้องอยู่แบบนี้ถูกไหม
ครับ
ใช่
หักล้างกันหมดไหม
ไม่หมด
ทีนี้เห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยดึงลง ตัวนี้ดึงลง ตัวนี้ดันเข้า ตัวนี้ดันเข้า
ไปไหนอะทีนี้
ขั้วไปทางไหนเอาดูสองตัวนี้ดันเข้า แปลว่าขั้วไปทาง
กลาง
เห็นไหมขั้วไปทางตรงกลางตรงนี้ สองตรงนี้ดึงซ้าย ดึงขวา ขั้วก็ ตรงกลางเหมือนกัน แสดงว่าตัวนี้ขั้วไป
ข้างบน
เห็นไหม ไปทางไหนก็ได้เนี่ยที่มันมันหันไป แบบนี้ก็ได้ แต่ดูง่ายๆแบบนี้ เห็นไหมทีนี้เห็นยังว่าเฮ้ยไอตอนเราทำรูปสองมิติอะเราดูไม่ได้ แต่พอเป็นสามมิติมันให้ผลอีกแบบหนึ่งเลย เห็นไหม
อ่า
นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมเราถึงจะต้องเรียนเรื่องรูปร่างก่อน พอเรารู้คือโดยทั่วๆไปอะถ้าเป็นสามเหลี่ยมแบนราบ เป็นเส้นตรง เป็นสี่เหลี่ยมแบนราบ อันเนี้ยไม่มีปัญหาหรอก เราวาดบนกระดานแล้วเราเขียนได้เลย หรือเป็นตัวทีอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้ทันที แต่พอมันเป็นรูปร่างสามมิติแปลกๆ อันนั้นแหละ ที่จะทำให้เราสับสน อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เรื่องขั้ว เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยว เรายังไงเราก็สอนซ้ำอีกรอบหนึ่งอยู่แล้ว เนาะวันศุกร์ เออวันศุกร์เราสอนซ้ำกันอยู่แล้ว โอเค